เอาละครับล่าสุดครับเรามาอัปเดตตารางเหรียญคะแนนกันหน่อยนะครับสำหรับทีมชาติไทยนะครับในการแข่งขันซีเกมครั้งนี้เนี่ยนะครับอัปเดตล่าสุดเลยนะครับตอนนี้เราได้ทะลุเจ็ดสิบเหรียญไปแล้วนะโอ้โหสุดยอดสองวันจะร้อยอะนะโอ้เยอะอยู่เหมือนกันนะครับทุกคนฮะแต่ว่าเหรียญทองเนี่ยตอนนี้นะครับอาจจะมีเพิ่มขึ้นหลังจากนี้นะอ่ะแจ้งไว้ก่อนนะครับแต่ว่าถ้าอัปเดตกันเลยเนี่ยคือ สี่สิบเอ็ด เหรียญทอง ยี่สิบสี่ เหรียญเงิน สิบสี่ เหรียญทองแดงนะครับ เจ็ดสิบเก้า เหรียญเอาครับวันที่สามยังไงก็ทะลุร้อยเหรียญแน่นอนนะครับโอ้โหสุดๆไปเลยนะครับและตอนนี้กีฬาที่มาวินมากที่สุดนะครับถ้าไล่เรียงกันไปนะแคนูครับเจ็ดเหรียญทองนะหูยแล้วคว้าไปเก้าเหรียญนะทั้งหมดตอนนี้นะครับคือถือว่าเยอะมากๆเลยนะแล้วก็มาดูที่ยูยิตสูครับโอ้โหสี่เหรียญรวมกับอีกยูยิตสู fighting เป็นเจ็ดเหรียญนะครับแต่ถ้ารวมทั้งสองอันสิบห้าเหรียญครับโอ้เยอะเยอะนะครับเยอะมากเลยครับมาต้องดูครับสมาคมไหนเนี่ยมีผลงานโดดเด่นเนี่ยแหละครับแล้วก็มีเทควันโดสี่เหรียญนะครับรวมทั้งหมดเก้าเหรียญครับโอ้โหมาเยอะมากๆเลยนะครับอ่ะแต่ว่าภาพรวมตอนนี้แต่ก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าภาพรวมของเราเนี่ยตอนนี้ก็ สี่สิบเอ็ด เหรียญทอง ยี่สิบสี่ เหรียญเงิน สิบสี่ เหรียญทองแดง เจ็ดสิบเก้า เหรียญครับทะลุไปยาวๆเลยครับตอนนี้ครับแล้วก็ห่างมากครับเวียดนามอินโดนี่ห่างเลยแต่ถ้าพูดถึงชนิดกีฬาที่โดดเด่นมากๆเลยในวันนี้เนี่ยก็คงจะต้องยกให้กรีฑาเนาะโอ้โหเทพบิวคือ แม่วิ่งได้แบบสุดยอดมากๆเลยนะครับคือต้องยอมรับจังหวะในการสับฝีเท้าเนี่ยนะครับมันโอ้โหมันปูดปาดปูดปาดดีเหลือเกินนะคือทำสถิติด้วยไงนะครับคือทำสถิติด้วยในการที่ต่ำกว่าสิบวิแล้วได้เก้าวิเนี่ยนี่เป็นมนุษย์ไทยคนแรกนะครับคนไทยคนแรกที่ทำได้เนี่ยมันสุดยอดมากๆนะครับคือเราก็เห็นแล้วแหละว่าในฮีทแรกเนี่ยที่ลงสนามมาในช่วงของเอ่อการคัดเลือกเนี่ยนะครับก็ทำได้ดีแล้วนะแต่ว่าต้องบอกว่าในรอบชิงนี่แอบเสียวนะครับเพราะว่าเวลาเนี่ยมันสิบวิพอดีเลยนะครับคือรอบชิงเนี่ยแบบเหมือนกับว่าตอนแรกออกสตาร์ทยังยังไม่ดีเท่ากับรอบแรกเพราะว่ารอบชิงเนี่ยออกสตาร์ทช้าไปนิดนึงดูเหมือนว่าทีมชาติอื่นเนี่ยมันจะนำอยู่นิดนึงแต่ว่าเราม้าตีนปลายอยู่แล้วไงพอเลยห้าสิบเมตรแรกเราวาบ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 เข้าไปโอ้โห สุดยอดครับคือต้องบอกว่ามันได้ใจมากๆแหละครับเทพบิวภูริพลบุญสอนเนี่ยครับโอ้โห สุดๆไปเลยนะใครดูผมว่าก็ต้องสะใจแหละแชมป์ร้อยเมตรเนี่ยแล้วเจ้าตัวตอนสัมภาษณ์ก็น้ำตาไหลเลยนะเป็นน้ำตาแห่งความภาคภูมิใจมันอะไรที่มันได้มายากๆเนี่ยมันจะอยู่ยาวตลอดไปนะครับโอ้โหเนี่ยคือต่ำกว่าเก้าผมก็ยังไม่รู้เลยว่านักกีฬาไทยคนไหนจะทำได้ในการวิ่งร้อยเมตรเนี่ยเก้าวิบ้าไปแล้วโอ้โหก็ยอมยอมใจเขาเรียกว่ายอมใจจริงๆนะครับว่าสุดยอดครับเทปบิวนะอ่ะและอีกหนึ่งชนิดกีฬาก็คือต้องยอมรับว่าฟุตบอลฟุตบอลของเรานี่ก็สุดยอดเหมือนกันนะเอาชนะทางด้านของอ่าทางด้านของสิงคโปร์ไป สามศูนย์ แม้ว่าครึ่งแรกเนี่ยมันอาจจะดูเหนื่อยหน่อยมันดูยากหน่อยนะครับแต่ว่าสุดท้ายเราก็ทำได้นะครับทำได้ยอดเยี่ยมมากๆเลยสำหรับอ่าฟุตบอลทีมชาติไทยของเราจากประตูของยศกรบูรพาจังหวะที่อยากพูดถึงก็คือจังหวะฟรีคิกอ่ะยิงเข้าไปอย่างยอดเยี่ยมเลยนะครับคือปั่นแบบโอ้โหสวยจัดเรียกว่าสวยจัดนะครับเออก็ทำได้ดีมากครับคือดูกี่ทีกี่ทีก็สวยอะนะครับในการปั่นฟรีคิกแล้วก็เราจะเข้ารอบรองนะครับเดี๋ยวต้องดูว่ารอบรองเนี่ยเราเจอใครเพราะว่าต้องรอผลการแข่งขันอีกคู่หนึ่งเช่นเดียวกันนะครับแต่โดยรวมทั้งหมดทั้งมวลก็ถือว่าเป็นที่น่าพอใจอย่างยิ่งยวดสำหรับฟอร์มการแข่งขันนะครับของนักกีฬาไทยที่จัดการแข่งขันในบ้านเราซีเกมในครั้งนี้เนาะเฮกันลั่นๆไปขณะเดียวกันนะครับวอลเลย์บอลทีมชาติไทยวันนี้เราก็ลงสนามนะหลังจากที่เราชนะในเกมแรกเจอกับสิงคโปร์มาเนี่ยโอ้มันเป็นอะไรที่แบบยอดเยี่ยมสุดๆนะครับและคราวนี้เราก็มาเจอกับทางด้านของฟิลิปปินส์ก็สบายมือนะเราก็ไม่ได้เจองานยากอะไรนะครับแต่นักกีฬาของเราก็โชว์ผลงานได้ได้สุดยอดนะครับเอาไปสามต่อศูนย์เซตนะครับเข้ารอบเป็นจ่าฝูงโดยเอาชนะไป ยี่สิบห้า สิบเอ็ด ยี่สิบห้า สิบเจ็ด ยี่สิบห้า สิบหก เอาจริงนะก็เล่นได้แบบมันห่างอะ <laughs> คือเล่นได้มันห่างนะเออแต่ว่าออมสินนี่เล่นได้ดีขึ้นเยอะมากเลยนะไปดูจากคอมเมนต์เนี่ยออมสินเล่นดีมากนะครับบางคอมเมนต์ก็บอกว่าเล่นได้ดีมากทุกคนนะแต่ต้องปรับปรุงเกมเสิร์ฟไม่ให้มีผิดพลาดนะครับหรือผิดพลาดได้น้อยที่สุดอันนี้มันเป็นสิ่งที่เราเจอกันมาตลอดอยู่แล้วนะครับแต่หนึ่งอย่างเลยที่ถูกตำหนิคือไม่ไม่ได้ถ่ายฟรีทีวีคนเขาก็หาดูกันยากนะเออบอกว่าเฮ้ยช่องนู้นช่องนี้แต่สุดท้ายฟรีทีวีไม่ถ่ายต้องไปตามดูกันในแอปมันนะครับอ่ะแต่ว่าวันนี้เนี่ยมีบทสัมภาษณ์จากนักกีฬามาฝากกันด้วยนะเต็มๆเลยเดี๋ยวไปฟังกันเลยครับ
ในเซตแรกเนี่ยเราก็จัดเต็มเลยก็คือว่าเราจะ เล่นในแบบที่เราวางแผนมานะคะ อย่างที่อาจารย์ออสได้ได้ได้พูดไว้นะคะ ว่าเราจะแบบว่าถ้าสามารถที่จะเก็บเกมได้เลยก็คือให้เก็บในรวดเดียวได้เลยอะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งน้องก็ทำออกมาได้ดี แล้วก็ ต้องขอบคุณทีมฟิลิปปินส์เหมือนกันนะคะเขาก็สู้เต็มที่แต่พอดีว่าเหมือนน้องๆเนี่ยศักยภาพค่อนข้างสูงมากนะตอนนี้อะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยค่อนข้างที่จะเป็นเป็นเอ่อเขาเรียกอะไรอ่ะ ความยากลำบากของทีมฟิลิปปินส์นิดนึงค่ะ
กรี๊ดลั่น
ก็คิดถึงบรรยากาศแบบนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณแฟนแฟนทุกคนเลยนะคะ ชาวไทยแล้วก็ชาวต่างประเทศที่เข้ามาร่วมมหกรรมซีเกมนะคะ มาร่วมชมและเชียร์พวกเราที่สนามนะคะ แล้วก็ที่หัวหมากสเตเดียมที่นี่นะคะ ยังไงก็อยากให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้พวกเราจนถึงจบการแข่งขันเลยค่ะ
เกมกับเวียดนามมีอะไรต้องโฟกัสเป็นพิเศษ
ก็เหมือนทุกๆเกมจริงๆแล้วอ่ะไม่ว่าจะเป็นกับสิงคโปร์เองฟิลิปปินส์เองอย่างเช่นวันนี้แล้วก็ในเกมนัดต่อไปเราก็ไม่รู้ว่ารอบรองเราจะเจอใครนะคะ อย่างถ้าเป็นกับเวียดนามเนี่ยเราก็ต้องโฟกัสแล้วก็เก็บรายละเอียดมากขึ้นลดการเสียเองลดการผิดพลาดเองแล้วก็โฟกัสทำแต้มให้มากขึ้นก็จริงๆความไม่ลงตัวมันน่าจะเป็นของความเข้าใจเกมของบุคคลมากกว่าจริงๆแล้วเราอ่ะก็ซ้อมกันค่อนข้างค่อนข้างเยอะแต่ว่าถามว่าการค่อนข้างซ้อมค่อนข้างเยอะแต่ทำไมไม่เข้ากันอะไรเงี้ยหนูว่าอันนี้มันเกี่ยวกับเอ่อประสบการณ์แล้วก็ความสามารถเฉพาะตัวของแต่ละบุคคลมากกว่าอันนี้อันนี้อยากให้มองไปถึงตรงนี้ไม่อยากมองให้เป็นระบบทีมเพราะว่าจริงๆเราซ้อมมาในระบบเดียวกันแต่มันอยู่ที่ณตอนนั้นเกมเฉพาะหน้าเนี่ยตอนเกมตอนหน้าเนี่ยใครจะสามารถงัดศักยภาพของตัวเองแล้วก็แก้ไขสถานการณ์ได้ดี อ่า
นี้แล้วก็ไล่ประเดิมนัดแรก
ก็วันนี้เราก็ลงแบบ เต็มทีมเลยค่ะ แบบ full team แล้วก็แบบ เราทำการบ้านของเขามาด้วยค่ะ ในเกมที่แล้ว ซี วี League เอ่อหนูว่าแมตช์นี้ทุกคนก็ช่วยกันเล่นได้ดีมาก แล้วก็ทุกคนดึงประสิทธิภาพของตัวเองออกมาเล่นได้ดีมากค่ะวันนี้
อยากฝากบอกอะไรแฟนๆ วันนี้รู้สึกจะเยอะกว่าเมื่อวานนี้นะคะ
ก็ขอบคุณแฟนๆ นะคะที่มาเชียร์ที่สนาม แล้วก็บางคนอาจจะไม่ได้เข้ามาหรือว่าชมทางทีวีนะคะ ก็ขอบคุณมากๆ ค่ะที่เชียร์พวกเรา แล้วก็อย่าลืมเชียร์กีฬาอื่นในซีเกมด้วยนะคะเอิ่มส่งกำลังใจให้พวกเราคว้าเหรียญทองไปให้ได้ค่ะ
พี่พิมพ์เขาวันนี้แบบผสมผสานกันทั้งแบบน้องๆแล้วก็ เป็นไงบ้าง
ก็วันนี้ถือว่า smooth กว่าเมื่อวานนะคะ เมื่อวานก็จะเป็นแบบชุดน้องเต็มๆเลย แล้วก็อาจจะมีพี่บ้างแต่วันนี้คือแบบว่ามีพี่แล้วก็มีน้องน้องดูแบบไม่ไม่เก่งเท่าเมื่อวานค่ะอย่างเช่นกีตาร์วันนี้ก็ทำได้ดีเลย
เดี๋ยวต้องเจอกับเวียดนามยังไงบ้างเวียดนาม
เอ่อ เกมเวียดนามเราก็จะทำให้เต็มที่ค่ะ เราก็จะ แสดงศักยภาพให้เต็มที่ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับก่อนอื่นก็ต้องขอแสดงความชื่นชมยินดีกับ เด็กๆทีมเราด้วยนะครับเขาก็พยายามทำหน้าที่อย่างดีที่สุดนะแล้วก็พยายามทำให้เกมเป็นเกมของเราอย่างดีที่สุดแต่ก็ ยังพบข้อผิดพลาดที่ ยังเกิดขึ้นอยู่นะครับเดี๋ยวคงไปปรับปรุงแก้ไขกัน ในขณะเดียวกันผมก็ต้องชื่นชมทีมฟิลิปปินส์นะครับทีมฟิลิปปินส์เนี่ยเป็นทีมที่ไม่ได้เล่นด้วยง่ายนะเราต้องเล่นด้วยความยากลำบากนะในในทุกๆรายละเอียดก็ทีมฟิลิปปินส์เป็นทีมที่พัฒนามารวดเร็วมากในช่วงนี้ก็ชื่นชม ทั้งโค้ชสตาฟโค้ชแล้วก็นักกีฬาทุกคนนะครับพยายามที่จะสู้กับเราอย่างเต็มที่โดยเฉพาะเซตสองเนี่ยสู้ได้สนุกมากนะครับแต่ก็ ต้องชื่นชมนักกีฬาเราด้วยนะครับที่ทุกคนเนี่ยลงไปแล้วก็ทำหน้าที่ได้ดีดีที่สุดนะครับก็เนื่องจากว่ามันเป็นเกมที่ไม่ง่ายนะครับแล้วก็เราต้องการที่จะเห็นนักกีฬาของเราเนี่ยได้ เหมือนกับว่าได้ปลดปล่อยความตึงเครียดเมื่อวานนี้ก็มีหลายคนยังตึงเครียดแต่วันนี้ดีขึ้นนะครับก็ได้สอนแล้วก็ได้ปรับสภาพจิตใจแล้วก็ concentrate นะเมื่อวานนี้มันเรื่องของจิตใจซะเป็นส่วนใหญ่วันนี้ก็สามารถที่จะควบคุมตัวเองได้แล้วก็ concentrate กับ skill ทุกอย่างที่ตัวเองจะต้องเล่นได้มันก็มันก็ออกมาดีนะครับอันนี้คือสิ่งที่ที่อยากจะเห็นทุกทุกคนมีนะครับคิดว่าในเกมวันนี้จะมีคุณค่ากับพวกเรามากที่จะต้องเตรียมตัวที่จะเล่นในอีกสองแมตช์นะครับในอีกสองแมตช์เนี่ยเราคงจะต้องเตรียมเกมแล้วก็วางแผนกันอย่างดีนะครับผมก็วันนี้ต้องขอบคุณทีมสตาฟโค้ชนะครับได้พยายามที่จะ brief แล้วก็ประชุม มาทำ game plan มาค่อนข้างจะดีนะครับแล้วก็นักกีฬาก็เข้าใจว่าเขาจะเล่นยังไงนะครับก็ก็รูปแบบก็เป็นไปตามเกมนะครับเราก็หวังว่าในช่วง สามสี่ วันที่เหลือเนี่ยครับก็เขาจะต้อง มีคุณภาพทั้งสามด้านที่ดีก็คือคุณภาพในการนอนนะครับต้องต้องนอนให้หลับพักผ่อนให้สนิทให้ดีนะครับแล้วก็คุณภาพในเรื่องของการรับประทานอาหารเขาควรจะต้องรับประทานอาหารที่ดีมีประโยชน์เพื่อที่จะเตรียมแข่งขันแล้วก็คุณภาพในการพักผ่อนเขาต้องเลือกพักผ่อน ในกิจกรรมต่างๆที่จะเกิดประโยชน์กับตัวเขาเองเพราะว่าทุกคนเนี่ยจะต้องทำเพื่อทีมนะครับทีมเพื่อทำเพื่อเป้าหมายของเราเราก็เหลือ แมตช์การแข่งขันอีกสองแมตช์แล้วก็ในช่วงวันที่สิบสองกับวันที่สิบสามเนี่ยเราก็จะทำ Recovery แล้วก็เตรียมตัวฝึกซ้อมในช่วงบ่ายกันทั้งสองวันสิบ สิบสอง สิบสามนะครับแล้วก็ปรับเตรียมแผนที่จะเล่นกับอินโดนีเซียแล้วก็เวียดนามต่อไปนะครับ
เอาละครับและนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลถ้าหากว่าชื่นชอบอย่าลืมติดตามกันได้นะครับโดยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้เป็นกำลังใจให้ด้วยวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับสมุนไพรลดผมร่วงเร่งผมหนาทวงคืนความมั่นใจของทุกท่านโปรสุดคุ้มโคตรคุ้มจัดได้เลยที่ตะกร้าด้านล่างซ้ายมือครับ